เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Lord of nazarick นะครับผม อ่า เดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีการรี ไอ ดี เล่นถึงไหนรีนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนเปิดตู้ไหนดี สายฟรีสายเติมน้อย คนไทยเล่นเซฟไหนเยอะสุด คนไทยเล่นเซฟเจ็ดเยอะสุดครับ แต่ว่ามีจะบอกว่าเกมเนี้ยถึงเราไปเล่นเอ่อเซฟอื่นเนี่ย มันก็สามารถเล่นกิจกรรมด้วยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกก็คือว่าเราเลือกเซฟไปเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เซฟเจ็ดมันก็แดงไปเรียบร้อยเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เล่นถึงไหนใช่ไหมครับ นี่ลากยาวมาถึงตรงหมีเลยจนกว่ามันจะเปิดตู้ขึ้นมาสี่ตู้ครับ แค่นี้แหละ แล้วก็กดขวาบนแล้วก็เลือกคำว่าเมลครับผมก็จะได้ของ อ่า เราก็จะได้ตั๋วเปิดประมาณเกือบ ยี่สิบ โลนะครับ เปิดอยู่ ยี่สิบ โล รี ไอ ดี กดอะไร กดขวาบนกด setting แล้วก็กดคำว่า account แล้วก็เอ่อ delete delete account อันที่สามนะครับ เอ่อเวลาเข้าก็เข้าเป็น guest ลบลบ ไอ ดี ได้นะ บางคนบอกลบไม่ได้หมีลองแล้วมาลบได้นะครับ ถ้าเกิดย้ายแนวมันก็จะเปลืองพื้นที่ของแนวนั้นฟรีๆนะ แนะนำให้ลบดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่าตอนนี้เซฟมันเต็มทุกเซฟเลยนะครับ คนไทยเล่นอยู่ C นะ เส้น C นะครับ เซฟเจ็ดนะ เห็นเขาบอกกันอย่างนั้นนะครับ อ่าต่อไปในส่วนการเปิดตัวละครนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำแบบเข้าใจง่ายๆเลย จะมีอยู่สองปาร์ตี้ที่เขานิยม อันนี้เอามาจากเอ่อผู้เล่นที่อยู่เซฟนอกนะครับ อ่า ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะเปิดตอนนี้เอาแบบว่าเล่นยาวเลยก็แนะนำว่า เออเดี๋ยวขอขึ้น tier ให้ดูก่อนครับ meta บนสุดก็คือตัวที่เก่งที่สุด อ่าลองลงมาก็ตามนี้เลยตาม tier นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะ เขานิยมเปิดอะไรกันก็จะมีอยู่ในส่วนสองตี้ ตี้แรกก็คือคอไซตัสนะครับผม เอ้ยคอคิว เอ้ยโคคิวตัส เออขออภัยครับโคคิวตัสนะ โคคิวตัสเอาไว้เล่นคู่กับยูรีครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดตอนแรกเอาคอคิวตัสให้ได้ก่อนตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็ค่อยเปิดยูริเอาสองตัวนี้มา combo กัน แต่ว่ามันเก่ง พี วี พี แต่ พี วี อี ก็เล่นได้แต่ต้องมีสองตัวนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่อีกอีกอีกตี้หนึ่งนะที่เซฟนอกเขานิยมเลยก็คือพี่แว่นนะครับผม ถ้าเกิดก็เกิดเพื่อนเพื่อนขี้เกียจรีไง เพราะว่าถ้าเกิดเราจะต้องรีไอตี้เนี้ยเราก็ต้องโอ้โห หาทั้งโคคิวตัสบุกยูรีให้ได้สองตัวมันค่อนข้างยากใช่ไหมล่ะ ถ้าเราจะรีเอาตัวเดียวก็เอาเป็นพี่แว่นเลยก็ได้ครับ พี่แว่นดีมีเอิร์ธนี่ตัวนี้เอาให้ได้หนึ่งตัวก็เล่นได้เลย เสร็จแล้วก็ไปเปิดไอหาอีกสองตัวอ่ะเดี๋ยวมีขึ้นตี้เขานิยมนะ ตัวที่สองคือเรนเนอร์ ตัวที่สามคือเอ่อเซลเทียเกาะ ส่วนตัวที่สี่อันเบโตมีแจกอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เขาก็เล่นตี้เนี้ยแหละครับ เล่นจบได้หมดเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวที่หมีบอกแล้วก็อย่าลืมมาหา buff ครับผมน้องหัวเหลืองตัวนี้นะเล่นยาวได้นะครับ สรุปก็ขี้เกียจรีเอาเอาแบบตัวเดียวเลยเล่นได้เลยก็เนี่ยเลยเดมิเอิร์ธแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเล่นแบบเป็นคู่แล้วก็เล่นได้ยาวทั้ง พี วี อี เก่งทั้ง พี วี พี ก็เป็นในส่วนคอคิวตัสบวกยูรีนะครับเอาสองตัวนี้จบเรียบร้อยขายแพงก็สองตัวนี้แหละสองตัวนี้เขาก็รับกันสี่ร้อยบาทอะเออลองลองไปหาดูข้อมูลแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนพี่ดิมิเอิร์ธก็ได้เปิดตัวหนึ่งแล้วอาจจะไปเปิดเอาโคคิวซัสอีกตัวหนึ่งก็ได้แค่นี้ก็ราคาแพงนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดูถ้าเป็นอย่างนี้แล้วหมีก็ต้องต้องคงต้องเอาคอคิวซัสก่อนเลยแล้วกันคอคิวซัสเป็นแทงที่ต้นๆของเกมเลยนะครับ เซฟนอกตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่มาสักทีหมีขี้เกียจรีแล้ว
よろしく。強者にここが。
ดูงี้เปิดตู้พี่แว่นดีกว่าไหมเนี่ยออกยากเหลือเกิน ไม่ออกเลยนะครับ เครียดจนเครียดกินเหล้า
私は皆様。
เปิดไปเรื่อยๆครับเอามันออกก็เอาอะ เปิดได้อยู่ประมาณเท่าที่มีลองนะประมาณเกือบเกือบยี่สิบโลนะครับ แต่ตอนนี้โค้ดยังไม่มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็มานะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
何でもご用意いた
เอาเอาแม่สักตัวหนึ่งก่อนตอนนี้นะแล้วก็ค่อยไปเปิดอีกตัวหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเล่นที่ไหนเลือกเอา
俺のと
อันนี้คือตัวตัวที่แนะนำแบบเซฟนอกที่เขาแบบเล่นกันยาวๆเลยนะเอาหมดแล้วเร็วไหม อ่ะอันนี้มีเปิดฟรีสามแต่ว่าอันนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆต้องไปหาเพชรแดง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพราะว่ามันให้เราเปิดสิบโล เออจริงๆเปิดตรงนี้ก่อนก็ได้นะเอา หนึ่งพัน เพชรมาใส่เผื่อได้ตัวเอ้ยแต่ว่าไม่ไม่ดีกว่า เอาคอคิวตัสให้ได้ก่อนครับหรือว่าจะเปิดเดมิเอิร์ธ อ่ะตรงนี้จะมีให้เราเปิดอีกสามตัวก็เปิดไปแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเปิดตู้ข้างบนไม่ได้ก็กดรีได้เลยครับ แค่นั้นเอง เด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  เดเดเดเขาเรียกว่าเกลือนะครับตามฉบับของหมีหมีทุกเกมก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวเกมก่อนแล้วกันนะครับเกมเป็นแนว turn-based นะครับผมก็ เรียกได้ว่าหมีลองเล่นแล้วหมีว่าใช้ได้เลยนะถือว่าดีนะสำหรับ turn-based เพราะเพราะเดี๋ยวนี้ turn-based ดีๆไม่ค่อยมีให้เล่นเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวการเล่นแล้วกันเผื่อเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะมาโหลดเล่นตอนนี้กด เอ่อขึ้นชื่อเกมได้เลยครับโหลดใน App Store ทั่วไปนะครับ ตัวเราชื่ออะไรนะโมเมนก้าป่ะจำได้หมีเคยดูแต่นานมากแล้วอะตัวมันแบบขี้โกงอะ ใครตีมันก็ทำอะไรมันไม่ได้ยิงตายหมดเลย ถ้าจะเป็นเทพเจ้าของโลกใบนี้เลยมันตัวพระเอกเรื่องเนี้ย อันนี้ buff defense ก่อนครับเพราะว่าเออน้องแว่นนี่เราจะมารับ damage นะครับน้องแว่นล่างเนี้ยนะ เออตีเข้ามันเลย
この技で。
รับไปฝนดาวตกปีศาจโอ้โหอย่างกรึงฮะ ตัวแจกเก่งมากนะจริงๆตัว น้องผู้น้องผู้หญิงปีศาจอะโรเบโตอะเออ เราสามารถให้โมเมเอ่อโมโมมอนก้าช่วยได้นะครับ เพื่อนๆเห็นคำสั่งขวากลางป่ะเห็นป่ะเดี๋ยวเขาจะยิงการโจมตีมานะครับ เปี้ยงโดนสองครับ นักดาบตัวนี้ถ้าเวลาตีใครตายมันจะตีเบิ้ลนะครับ แต่แนะนำว่าให้รีหาเหอะเอาขอตัวหนึ่งก็ได้เออตัวหนึ่งแล้วค่อยไปไถเพชรก็ได้ครับ เลือกเอาดีมีเอิร์ธหรือไม่ก็โคคิวตัสเลือกเอาสักตัวหนึ่งแต่โคคิวตัสต้องเปิดน้องแว่นอีกตัวหนึ่งในตู้เข้ามา combo นะครับ แล้วจะโหดมาก จบกันตรงนี้แหละไปเยี่ยงเห็นนะ turn-based ทำมาค่อนข้างสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้ นี่ น่ารัก
ロードに栄光。
อ่ะก็เผื่ออ่ะตัวที่หมีบอกเนี่ย คือตอนนี้โคคิวตัสกับน้องแว่นน่ะ รับรับแพงนะสองตัว หรือจะเป็นในส่วนเดมีเอิร์ธเพื่อนๆลองไปดูราคาตลาดเอาแล้วกันนะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับ เอ่อ Lord of nazarick นะครับ หรือว่าพระเอกชื่ออะไรเนี่ยโมมันก้าเอ้ยโมเมนก้าอ่ะประมาณนี้นะครับ